สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ 29 สิงหาคมอยู่กับผมโคตรแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับดาร์วินนูนเญซนะครับสาเหตุที่โดนดองนะครับมีนักข่าวสายหงส์ tier หนึ่งออกมาเปิดเผยว่าเพราะอะไรและหลังจากนี้มีโอกาสเป็นตัวจริงหรือไม่นะครับฟาน ไดค์ส่อโดนแบนเพิ่มนะครับ FA กำลังพิจารณาอยู่แล้วก็ 4 วันสุดท้ายตลาดเดือดมากทั้งขาเข้าขาออกเดี๋ยวเรามาเล่าแล้วก็พูดคุยกันนะครับก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับ Premium Craft Pizza นิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง 400 ปีบางกรอบหอมอร่อยมีให้เลือกหลากหลายหน้าในกรุงเทพมีหลายสาขาต่างจังหวัดมี 3 สาขาด้วยเช่นกันโทรสั่ง Delivery 021054555 การันตีความอร่อยนะครับ พื้น Smart Mat ใครต้องการปูพื้นบ้านใหม่นะครับเป็น SPC Smart Mat สวยเหมือนไม้ทนเหมือนหินนะครับกันเชื้อรากันแบคทีเรียกันปลวกกันน้ำ 100% นะครับรับประกันคุณภาพให้ 15 ปีสนใจไปที่โฮมโปรกรุงเทพปริมณฑลร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหรือสั่งตรงทางเพจ Smart Mat หรือโทร 0632081188 นะครับช่องทางการติดต่อมีด้านล่างตรง description ใต้วิดีโอนะครับ โอเคมา พูดคุยแล้วก็มาลุยข่าวกันเลยดีกว่าข่าวแรกเริ่มต้นที่เรื่องราวของเฟอร์กิลฟานไดค์นะครับ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีโดนใบแดงเนาะ ในเกมล่าสุดที่เจอกับนิวคาสเซิลเป็นการเข้าสกัดตัวสุดท้ายก็ตามหลักแล้ว โทษเนี่ยมันก็คือแบนนัดเดียวแหละมันคือการเข้าสกัดโอกาสการเข้าทำประตูแบบจะแจ้ง มันก็คือแบนนัดหนึ่งหรือที่เราอาจจะคุ้นเคยกับคำว่า professional foul อะไรก็ว่ากันไป แต่ทีนี้ครับรายงานล่าสุดนะครับจากพอจอยส์นักข่าวสายหงส์ tier หนึ่งฮะพอจอยบอกเองเลยในเดอะไทม์นะครับว่า ฟาน ไดค์อาจจะโดนแบนเพิ่ม สาเหตุเพราะอะไรนะครับ สาเหตุเพราะว่าเราน่าจะจำกันได้จากจังหวะที่พอโดนใบแดงเสร็จฟาน ไดค์มีปากเสียงกับผู้ตัดสิน แล้วน่าจะมีการใช้คำที่ไม่สุภาพครับคำที่หยาบคายครับ โดยมีการแกะคำพูดตอนที่ด่าใส่ผู้ตัดสินจอห์นบุ๊กนะครับว่าใช้คำว่า fucking joke โคตรตลกเลยอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่ามันเป็นคำค่อนข้างหยาบประมาณนึงแต่ทีเนี้ย มันมีตอนที่เดินออกจากสนามด้วย และกำลังจะเดินเข้าอุโมงค์ไปอ่ะ มีผู้ตัดสินที่4เพื่อนๆจำได้ไหม ที่ฟาน ไดค์ทำท่าทางเหมือนสะบัดแขนใส่ผู้ตัดสินที่4จะมาจับตัวฟาน ไดค์สะบัดแขนใส่แล้วฟาน ไดค์ก็พูดอะไรสักอย่างหนึ่ง จริงๆมันมีคลิปแต่ว่าคลิปมันโดนลบไปแล้วอ่ะ ใน Twitter ผมกดรีทวีตเอาไว้นะแต่ว่าเหมือนกับคลิปมันก็มีลิขสิทธิ์นะมันก็เลยโดนคลิปมันก็เลยโดนแบนโดนลบไปแล้วที่ผมรีทวีตเอาไว้ เหมือนฟาน ไดค์จะพูดอะไรสักอย่างแล้วบอกว่าอย่ามาแตะต้องตัวผม ซึ่งมันค่อนข้างหยาบแล้วก็ปฏิกิริยาค่อนข้างไม่ดีแล้วมีทำมืออย่างนี้ด้วย ทีนี้มันขึ้นอยู่กับอะไรครับขึ้นอยู่กับว่าตอนนี้ FA จะทำการรีวิวครับ รีวิวแล้วก็ตรวจเช็คบันทึกของผู้ตัดสินที่1จอห์นบุ๊ก เป็นเรื่องปกติครับในทุกๆเกมการแข่งขันผู้ตัดสินที่1จะต้องเป็นคนบันทึกรายงานในแต่ละเกมส่งไปสู่ คณะกรรมการผู้ตัดสินแล้วก็ส่งไปสู่ FA ให้ทำการตรวจสอบซึ่งถ้าในรายงานนั้น มีการเขียนว่าฟาน ไดค์ มีการประพฤติรุนแรงมีการใช้ถ้อยคำหยาบคายถ้ามีเขียนแบบนั้นมีสิทธิ์นะครับที่ FA เขาจะสามารถเพิ่มโทษแบนได้เอาตอนนี้แล้วกันแบน1นัดเนี่ยยืนพื้นเนี่ยคือเกมกับวิลล่าเนี่ยพลาดแน่ๆแล้วดูแล้วลิเวอร์พูลไม่อุทธรณ์ด้วยเพราะอุทธรณ์ก็ไม่น่าผ่านนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดโดนแบนเพิ่มอีกนัดหนึ่งก็จะ ไปถึงเกมกับวูฟแฮมตันด้วยก็อาจจะเป็น2นัดหรือเปล่าอันนี้รอติดตามรอการยืนยันในวัน2วันข้างหน้านี้ผมเชื่อว่าจะมีการ confirm อย่างแน่นอนนะครับรอดูสักนิดหนึ่งแล้วกันนะ นะครับทีนี้ จากเรื่องราวของ เฟอร์กิล ฟาน ไดค์นะครับมาดูดาร์วิน นูนเญซกันหน่อยนะครับก่อนอื่นผมพาไปดูบทสัมภาษณ์ของดาร์วิน นูนเญซกันก่อนก่อนที่จะไปดู ความเห็นก่อนที่จะไปดูข้อมูลจากนักข่าวสายหงส์ tier หนึ่งอย่างคริส บัตคอม ที่พูดว่าทำไมเขาถึงโดนดองก่อนหน้านี้นะฮะสัมภาษณ์ล่าสุดของดาร์วิน นูนเญซให้สัมภาษณ์กับสื่อในอุรุกวัยนะครับ สื่อในอุรุกวัยบ้านเกิด โดยเจ้าตัวบอกนะครับว่าคล็อปคือโค้ชและเขาเองก็เคารพการตัดสินใจของโค้ชเคารพความเห็นของโค้ชเมื่อโค้ชยังไม่ให้ผมลงเล่นผมก็แค่ต้องทำงานหนักอย่างเงียบๆต่อไปทำงานหนักในสนามผมแค่ต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะครับสำหรับโอกาสสำหรับคล็อปอาจจะหย่อนผมลงส่งผมลงสนามอย่างเงี้ย สิ่งที่ผมจะทำก็คือผมต้องคว้าโอกาสเอาไว้เวลาโอกาสมาถึงเวลาโดนเปลี่ยนลงไปแล้วก็ระเบิดความโกรธความอัดอั้นลงไปในสนามอย่างถูกต้องอย่างถูกทาง ไม่ใช่ว่า เอาความระเบิดอัดอั้นมาระเบิดแบบเป็นทางที่ไม่ดีแต่อันเนี้ยเอามาระเบิดในทางที่ดี และผมก็ต้องการพิสูจน์ตัวเองกับสโมสรนะครับ ทุกคนจะเห็นว่าการกอดของผมกับเจอร์เก้นคล็อปหลังจบเกมเนี่ยมันแสดงเห็นว่าผมกับเจอร์เก้นคล็อปมีความสัมพันธ์ที่ดีกันแค่ไหนนะครับ ผม happy มากๆย้ำนะว่าความสัมพันธ์ดีและเขาเคารพในการตัดสินใจของโค้ชนะครับ ส่วนดาร์วิน นูนเญซเนี่ย ที่ผมบอกสัมภาษณ์กับสื่ออุรุกวัยเนี่ยสื่ออุรุกวัยชื่อว่าสปอร์ต890นะครับที่บอกชื่อไว้ก่อน ทีนี้นูนเญซก็ยังมีสัมภาษณ์เรื่องอื่นๆผมเอาที่น่าสนใจมาแล้วกันอย่างเช่นเรื่องภาษาอังกฤษนูนเญซบอกว่าผมยังไม่ได้พูดภาษาอังกฤษเยอะเท่าไหร่นัก ถ้าเพื่อนๆในทีมพูดกันช้าลงกว่านี้นิดนึงผมก็คงจะเข้าใจภาษาอังกฤษมากขึ้นตอนนี้ผมเข้าเรียนภาษาอังกฤษคลาสละสัปดาห์ละ2ครั้งอ่ะสัปดาห์นึงเข้า2ครั้งแล้วก็ครั้งละ40นาทีนี่คือคอร์สภาษาอังกฤษที่เขาก็เข้าเรียนอยู่เป็นประจำ นะครับ ส่วนเบียซ่านะครับ โค้ชกุนซือของทีมชาติอุรุกวัยคนใหม่นี่เป็นปรมาจารย์เป็นกุนซือระดับ มากประสบการณ์คนหนึ่งเลยเขาบอกว่าผมกับเบียซ่าเองก็มีการคุยกันตลอด แบบคุยกันผ่านโปรแกรม Zoom ก็คือวิดีโอคอลนะแล้วก็คุยกันถึงเรื่องจุดอ่อนจุดที่ผมต้องปรับปรุงแก้ไขต่างๆนานาดังนั้นทีมชาติอุรุกวัยมีโค้ชที่เฮี้ยบๆมีโค้ชที่มากประสบการณ์แบบนี้ก็หวังว่า เราจะพัฒนาขึ้นด้วยนะก็คือโอ้โหนูนเยส ได้ทำงานกับกุนซือมากประสบการณ์อย่างเบียซ่าทำงานกับกุนซือระดับท็อปอย่างเจอร์เก้นคล็อปผมว่าเขาต้องได้เรียนรู้อะไรต่างๆนานาในแต่ละวันเพิ่มเติมอย่างแน่นอนนะครับ ทีนี้ครับ มากันที่ นี่ฮะเป็นบทความแล้วก็มีเนื้อหามีข้อมูลที่น่าสนใจเลยนะครับจากทางคริสบัตคอมนักข่าวสายหงส์ tier หนึ่งของเทเลกราฟนะครับ ในหัวข้อข่าวก็คือนูนเยสกำลัง มุ่งหน้าสู่เส้นทางการออกสตาร์ตตัวจริงหรือไม่ แล้วก็สิ่งสำคัญเขาต้องเล่นเกมรับให้ดีขึ้น นี่คือหัวข้อและผมจะไล่เรียงให้ฟังดังต่อไปนี้ครับคริสบัตคอมบอกว่าตอนนี้เจอร์เก้นคล็อปแน่นอนกำลังหาทางหาสูตรในการที่จะให้ดาร์วินนูนเยสออกสตาร์ตตัวจริงแน่ๆในเกมเจอกับอาร์เซนวิลล่านะครับคล็อปกำลังพิจารณาอยู่แน่ๆ หลักใจความสำคัญ คล็อป พูดอยู่หลายครั้งมากๆว่าใครที่จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเนี่ย ต้องพร้อมเล่นเกมรับด้วย คล็อปเคยพูดเอาไว้ผมเพื่อนๆไม่รู้จำได้ไหมแต่ถ้าติดตามข่าวช่องโค้ชแอคตลอดผมมั่นใจว่าผมเคยเอาบทสัมภาษณ์ตัวนี้ให้ของคล็อปให้พูดแล้ว ดังนั้นสิ่งที่ผ่านมาถ้าเราตีความง่ายๆเลยนูนเยสยังเล่นเกมรับสู้คนอื่นไม่ได้ แต่ว่าหลังจบเกมล่าสุดคล็อปก็พูดเหมือนกันนะครับว่า ตอนนี้มีเรื่องปวดหัวเพิ่มอย่างหนึ่งแล้วก็คือฟอร์มของดาร์วินนูนเยสที่แบบโอ้โหจบสกอร์ได้คมมากๆมันก็ต้องเก็บมาคิดว่าจะส่งนูนเยสลงในเกมต่อไปเป็นตัวจริงหรือไม่ การที่นูนเยสนะครับไม่ได้ออกสตาร์ตตัวจริงตั้งแต่ท้ายซีซั่นก่อน จำได้ไหมช่วงท้ายซีซั่นก็ไม่ได้ออกสตาร์ตตัวจริงเท่าไหร่แล้วก็จนมาถึงต้นซีซั่นนี้ ก็ยังไม่ได้ออกสตาร์ทใน3นัดแรก มันเป็นเรื่องของการเข้าใจแท็กติกครับคริสบัตคอมบอกการเข้าใจแท็กติกการเล่นระบบใหม่ๆซึ่งตัวของนูนเยส กับระบบใหม่ที่ลิเวอร์พูลเล่นอยู่ปัจจุบันนี้เลยเนี่ย มันยังไม่ใช่ธรรมชาติของเขาอะ ระบบใหม่ของคล็อปต้องการตัวด้านบนเก็บบอลได้ pressing ได้ลงมาล้วงบอลได้ซึ่งนูนเยสอาจจะไม่ได้มีจุดเด่นด้านนั้นเมื่อเทียบกับตัวรุกคนอื่นๆแน่นอนว่าถ้าเอาแค่เกมรุกอย่างเดียวเอาแค่การสร้างสรรค์โอกาสการหาโอกาสการสอดเข้าไปยิงหรืออะไรก็ตาม สถิติ ของนูนเยสมันคือนูนเยสมันป่วนคู่ต่อสู้ได้อยู่แล้วเราทุกคนรู้ถ้าให้เขาเล่นเกมรุกอย่างเดียวเลยนะเราไม่สนเรื่องอื่นเลยนะสนแต่ว่าสอดยิงสอดหาพื้นที่ตวัดยิงอะไรอย่างเงี้ย สถิติ expected goal นะครับหรือสถิติค่าการสร้างโอกาสค่าโอกาสยิงที่คาดว่าน่าจะเป็นประตูของนูนเยสเนี่ยเป็นรองแค่2คน เป็นรองแค่เอ็มบัปเป้กับเป็นรองแค่ฮาลันครับเมื่อซีซั่นที่แล้วนั่นแปลว่าเขาคือตัวอันตรายรองลงมาจาก2คนนี้ ถ้าเปรียบเทียบแบบนี้เลย ใช่ไหม แต่เมื่อคุณกลับมาดูเรื่องเกมรับนะครับ เมื่อคุณกลับมาดูเรื่องเกมรับ คือตอนที่ไม่มีบอลน่ะตอนต้องวิ่ง pressing ตอนต้องบีบ pressing เล่นเกมรับอ่ะ สู้บ๊อบบี้ไม่ได้ แล้วก็เทียบกับตัวรุก6คนต้องรวมบ๊อบบี้ด้วยเมื่อซีซั่นที่แล้ว6คนคริสบัตคอมบอกว่าสถิติมันบอกนะครับ ว่าดาร์วินนูนเยสเป็นคนที่เอาชนะการครองบอลหรือว่าการเล่นเกมรับแล้วไปเอาบอลคืนกลับมาเนี่ยน้อยที่สุด แล้ว ใน6คนนะน้อยที่สุดและน้อยกว่ากักโปด้วย กักโปเพิ่งมามกราคมแต่กักโปมีสถิติการชนะการครองบอลมากกว่านูนเยส2เท่าอ่ะเกือบ2เท่านะครับ แล้วก็จนได้สถานะครอปเรียกตัวของกักโปว่าเป็น false nine ใช่ไหมคือครอปชอบให้กักโปเล่น false nine เพราะสามารถครองเกมได้นะฮะ แต่ด้วยฟอร์มที่ยิงประตูแบบนี้เกมกับวิลล่าครับคริสบัตคอมก็เชื่อว่ามีโอกาสออกสตาร์ตตัวจริงแน่และเชื่อว่า1สัปดาห์หลังจากนี้สตาฟโค้ชรวมไปถึงเจอร์เก้นคล็อปนะครับน่าจะทำการติวเกมรับของดาร์วินนูนเยสการวิ่งการ pressing ของนูนเยสเป็นพิเศษ นะครับต้องติวเพิ่มเติมแน่ๆเพราะว่าไอ้เรื่องการจบสกอร์ฟอร์มแบบนี้มันไม่ต้องไปติวอะไรกันเยอะล่ะแต่ไอ้ที่ต้องเพิ่มคือ เรื่องของเกมรับ นะครับ ทีนี้จากมุมมองของผมโค้ชแอคนะฮะก็คือ ผมว่ามันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ะ2นัดแรกเนี่ย กักโปออกสตาร์ตัวจริงก็จริงแต่กักโปเล่นมิดฟิลด์นะครับ กักโปเพิ่งได้เล่น false nine เกมที่แล้ว ใช่ไหมโอเคแล้วอาจจะเล่นไม่ออกหรืออะไรก็ตามแต่ก็เพิ่งได้เล่น false nine แต่ว่าถ้าดูโดยภาพรวมผมว่าเราก็ต้องเคารพการตัดสินใจของครอปอ่ะ ครอปคงเห็นในสนามซ้อมอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนหน้านี้ว่าคนที่เขาครองบอลได้ดีกว่าก่อนหน้านี้เป็นโชต้าออกสตาร์ทกองหน้ามา2นัดไอ้ช่วงที่กักโปเล่นกองกลางเพราะว่ากองกลางเราขาด ใช่ไหม โชต้าก็เป็นคนที่สามารถลงมาล้วงสร้างเกม IQ ฟุตบอลฉลาดแบบ คือไม่มีใครปฏิเสธครับว่าดาร์วินนูนเยส ถ้าเอาแค่เกมรุกอย่างเดียวโคตรอันตราย เอาแค่การกระชากยิงหรือหาพื้นที่การสอด ไม่เป็นรองใครใน 5-6 คนนี้ แต่ถ้ารวมด้านอื่นๆนูนเยสอาจจะเป็นรองแต่ด้วยความที่ฟอร์มกำลังโดดเด่นแบบนี้คล็อปก็ต้องมาคิดแล้วครับ ถ้าให้ผมเดานะกักโปต้องโดน drop บ้างควรจะนะ คือถ้าไม่ส่งนูนเยสที่ฟอร์มดีลงไปเลยก็ต้องส่งโชต้าที่ฟอร์มดีแล้วก็เล่นได้หลากหลายเล่นได้แบบครบเครื่องเป็น false nine ก็ได้เป็นหน้าต่ำได้เล่นได้หมด โชต้าก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ต้องถูกพิจารณาออกสตาร์ทตัวจริงเช่นกันดังนั้นนี่แหละมันคือเรื่องปวดหัวของเจอร์เก้นคล็อปครับ แต่เป็นเรื่องปวดหัวที่ดี แบบปวดหัวมานั่งคิดว่าไอ้คนนั้นก็ดีคนนี้ก็ดีเนี่ยอันนี้ดีแต่ถ้าแบบปวดหัวแบบโอ้โหตัวสำรองมันก็ไม่ได้ดีกว่าตัวจริงถ้าเป็นเช่นนั้นอันนั้นไม่ดี เข้าใจสิ่งที่ผมพูดไหมดังนั้นอันนี้เป็นการปวดหัวที่ดีเนาะแล้วก็แน่นอนบางคนอาจจะไปแซะว่ากักโปเป็นลูกลงลูกรัก ก็แล้วแต่แต่ว่า นักเตะเขาไม่ได้มีแบบอะไรกันนะดูสิเขามาดีใจกันเนี่ยไอตอนเกมล่าสุดที่ นูนเยสยิง2ลูกเสร็จหลังจบเกมกักโปรีบวิ่งมาดีใจกับนูนเยสเลยนะว่าแบบโอ้โหสุดยอดมากเพื่อน ทุกคนเป็นมิตรแล้วก็พร้อมที่จะแข่งแย่งตำแหน่งซึ่งกันและกันผมว่าอันนี้คือสิ่งที่ดีมากๆนี่คือเรื่องที่ดีเราควรมองให้มันเป็นเรื่องดีด้วยซ้ำนะครับ ทีนี้ครับมาดูกันที่เรื่องราวของตลาดซื้อขายอย่างที่ผมเกริ่นไว้บนพาดหัวนะครับว่าโอ้โหเดือดแน่นอนใน4วันสุดท้ายแต่ก่อนอื่นสิ่งที่เดือดไม่แพ้กันคือรถคันนี้เลยนะฮะ SUZUKI ERTIGA Smart Hybrid นะครับเต็มที่ทุกฟังก์ชันเต็มพลัง Smart Hybrid นะครับมาพร้อมกับราคาพิเศษเริ่มต้น 6.99 แสนบาทตอกย้ำ MPV สุดคุ้มค่าขับฟรี 90 วันหรือเลือกผ่อนเริ่มต้น 4,999 บาทมีจำนวนจำกัดไปที่โชว์รูมทั่วประเทศของ Suzuki ได้เลยนะครับ You Drink Don't Drive ดื่มไม่ขับด้วยความห่วงใยจาก Suzuki ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ เรื่องราวของบังโมมาอัปเดตกันเลยไล่เรียงมันเดือดมากทั้งขาเข้าขาออก คืออย่างที่ผมบอกว่าฝั่งซาอุก็ยังคงมีความมุ่งมั่นกับซาลาห์นะแต่ข้อเสนอยังไม่มาสักทีแต่เมื่อวานนี้ก็มีนักข่าวคนหนึ่งที่ชื่อว่าเจมส์ เบนเก้ไม่รู้ว่าอ่านประมาณนี้ไหมแต่ก็อยู่ในสื่อดังของสหรัฐอเมริกาอย่าง CBS Sport นะครับ เขา confirm นะครับว่าทาง อัลอิติฮัดสโมสรในซาอุดิอาระเบียเนี่ย เตรียมเลย นะ เขาใช้คำว่า prepare เลยที่จะยื่นข้อเสนอ162ล้านเหรียญสหรัฐอ่ะตัวหนังสือตัว S และขีดเนี่ยคือเหรียญสหรัฐทีนี้ผมแปลงเป็นเงินในแต่ละสกุลให้ฟังนะ ถ้าเป็นเงินยูโร เงินยูโรก็คือ150ล้านยูโร ถ้าเป็นเงินปอนด์128ล้านปอนด์ดังนั้นขออนุญาตพูดเงินปอนด์เพราะเราคุ้นชินกับเงินปอนด์เงินอังกฤษมากที่สุด128ล้านปอนด์ครับที่ทางซาอุดิอาระเบียทางอัลอิติฮัดเตรียมที่จะยื่นมาทดสอบใจลิเวอร์พูล รายงานเขาว่าแบบนั้นนะ เตรียมยื่นมาทดสอบใจลิเวอร์พูลว่านิ่งพอไหมที่บอกว่าไม่ขายไม่ขายไม่ขายเนี่ยถ้ายื่น128ล้านจะนิ่งพอไหม128ล้านนี่ขอแบ่งหน่อยฮะ เงินต้นเนี่ย86ล้านปอนด์นะครับโดยประมาณนะ เงิน add-on เงินโบนัสคืออีก42ล้านปอนด์รวมแล้วเป็น128ทีนี้คำถามต่อมาคือแล้วนักข่าวคนนี้น่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนมีผู้ติดตามใน Twitter แสนกว่าคน ก็ไม่ธรรมดาแต่ถามว่าเขาอยู่ tier ไหนผมตอบไม่ได้ เอาเป็นว่าฟังหูไว้หูแล้วก็รอดูว่าจะยื่นจริงไม่จริงมันจะเป็นแค่ราคาคุยจากทางฝั่งอัลอิติฮัดไหมและถ้ายื่นมาจริง ลิเวอร์พูลจะปฏิเสธหรือเปล่าแต่นักข่าวสายหงส์อย่างเดวิดลินช์บอกว่า ไอ้128ล้านและเงินต้นแค่85ล้านเนี่ย86ล้านเนี่ย รวม add-on แล้วเป็น128ล้านมันถูกไป ถูกเกินกว่าที่ลิเวอร์พูลจะมาปล่อยในช่วงวันท้ายๆของตลาด4วันสุดท้ายของตลาดแล้วจะหาตัวแทนทันไอ้ราคานี้อย่ามาพูดกันเขาเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะปฏิเสธแน่ๆถ้ายื่นมาแต่ตอนนี้ยังไม่ยื่น ส่วนถ้าถามโค้ชแอ็คเนี่ยถ้าได้ราคาที่มันแค่128ผมก็ไม่อยากปล่อยผมว่าถ้าพ้นผมนะ ผมขอ130 140 150แบบการันตีขึ้น เพราะมันหาตัวแทนอาจจะไม่ทันมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยมีเงินแล้วไปซื้อได้อย่างเดียว คู่ขายเขาก็ไม่อยากขายนะครับมาท้ายตลาดแบบนี้หายากครับ ที่จะแบบสมน้ำสมเนื้อครับ คนเก่งๆเขาก็ไม่อยากปล่อยครับซีซั่นเขาเริ่มกันแล้วครับนึกภาพออกไหมฮะทีนี้ ถ้าถามผมเก็บไว้ดีกว่าแม้ว่าผมก็พูดอยู่เสมอในทุกๆไลฟ์หรือในข่าวอะไรหลายครั้งผมก็พูดว่าซาร่าดูจะ drop ลงพอสมควรทั้งด้านร่างกายความเร็วคือยังฟิตอยู่นะแต่ความเร็วลดการยิงก็ดูเบาดูไม่ค่อยคมดูไม่ค่อยมั่นใจดูช้าไปจังหวะนึง ยิงก็เบายิงเหมือนตดที่ผมก็พูดนะ แต่ sense บอลของซาร่ายังอยู่ใน2ลูกที่เรายิงได้ ซาร่ามีส่วนร่วมกับการ set up บอลทั้ง2ลูกเลย ไม่ว่าจะเป็นลูกแรกภาพบน ก็เป็นคน set up บอลให้กับโชต้าก่อนเห็นไหมก่อนที่โชต้าจะจ่ายให้กับนูนเยสเข้าไปยิงส่วนลูก2ก็เป็นคนที่จ่ายแทงให้กับดาร์วินนูนเยสหลุดเข้าไปยิงลูก2ที่แซงนำ 2-1 ซาร่ายังคงมี sense ในการผ่านบอลและปีนี้ assist ไปแล้ว2ครั้งใน3เกมที่ผ่านมาแล้วก็ตั้งแต่ pre-season assist ไปแล้ว7แล้วผมรู้สึกว่าเขาเข้าขากับดาร์วินนูนเยสมากๆถ้ามีนูนเยสในสนามควรจะต้องมีซาร่าด้วยซาร่ามันจะเป็นตัวปั้นนูนเยสแน่ๆผมเชื่อแบบนั้นดังนั้นควรจะเก็บซาร่า ที่ปีนี้อาจจะเปลี่ยนบทบาทมาเป็นปีกกึ่ง playmaker แล้วล่ะผมดูทรงนะจะเป็นตัวยิงก็คงยากแล้วนะครับต้องเป็นตัวปั้นแล้วแทนแล้ว ซึ่งยังสามารถใช้งานได้อย่างน้อยปีนึงแล้วค่อยไปขายปีหน้าผมว่าดีกว่าส่วนถ้าถามว่าลิเวอร์พูลมองใครบ้างเป็นตัวแทนสมมุติถ้ากรณีแบบเสียจริงๆก่อนปิดซีซั่นอีก 3-4 วันที่เหลือเนี่ย จาร์ลอดโบเว่นก็เป็นหนึ่งในคนที่ลิเวอร์พูลเล็งอยู่แต่ถามว่าเวสต์แฮมจะให้ราคาถูกไหมผมบอกเพื่อนๆได้เลยว่าไม่มีทางขนาดปาเกต้าแม่งยังโก่ง85ล้าน ดีแคนไลท์ยังโก่ง105ล้านแล้วโบเว่นไม่มีทางเลยที่เขาจะมาปล่อยราคาถูกๆเป็นคนอังกฤษอายุ26ปีผมว่าก็มีอย่างต่ำ80ล้านบวกๆแต่ตัวนี้น่าสนใจนะครับส่วน โยฮันบากาโยโก้ที่ลิเวอร์พูลเคยสอบถามเข้าไปแค่สอบถามนะแต่ไม่รู้ว่าจะเอาไม่เอา ล่าสุดมีเบรนท์ฟอร์ดอีกทีมหนึ่งที่ก็จะร่วมแย่งล่าด้วยโรมาโน่บอกว่าเบรนท์ฟอร์ดกำลังพิจารณาดึงโยฮันบากาโยโก้ปีก ขวาถนัดเท้าซ้ายในสไตล์ซาร่าเนี่ย ของทาง PSV Eindhoven นะครับโดยได้มีการสอบถามเข้าไปแล้ว เบรนท์ฟอร์ดล้มเลิกแผนล่าเบรนแดนจอห์นสันนะครับแล้วก็ล้มนิโก้กอนซาเลสเนี่ย ก็อยากได้แต่ก็ไม่มันต้นสังกัดไม่ขายก็เลยทำให้ตอนนี้ หลักๆเล็งมาที่คนนี้สำหรับเบรนท์ฟอร์ด ส่วนโจโกเมสครับนะโอ้โหซาร่านี่เรายังต้องรอลุ้นกันต่อเลยว่าจะมีข้อเสนอยื่นมาจริงไหมแต่อันนี้โอ้โหเป็น exclusive เป็นสิ่งที่ฟาบริซิโอโรมาโน่บอกนะครับว่าเอาอิติฮัดทีมเดียวกับที่จะเอาซาร่าเลย ทีมเดียวที่ตอนนี้มีเบนเซม่ามีกองเต้มีฟาบินโญอยู่นะครับเขาบอกว่าเอาอิติฮัดเนี่ยมองโจโกเมสเป็น เป้าหมายอันดับต้นๆที่จะเสริมเข้ามาในแนวรับเลย เพราะว่า โจโกเมสมีความหลากหลายเล่นได้ทุกตำแหน่งในแนวรับซึ่งเอาอิติฮัดชอบตรงนี้ แต่เขาบอกว่าลิเวอร์พูลครับ Insist they have no intention to sell important players in the final days นะครับคือลิเวอร์พูลไม่มีความตั้งใจที่จะขายผู้เล่นคนสำคัญก่อนปิดตลาดแบบนี้ อย่างที่หลายๆคนพูดนะว่าบางครั้งนักเตะแต่ละคนมันก็มีค่าตัวมีอะไรของตัวเองที่สามารถย้ายได้แหละ แต่การย้ายตอนปลายซีซั่นมันไม่ใช่สิ่งที่ควรทำ ไอ้ปลายตลาดนะครับอีก4วันน่ะและถ้ามาเสียโกเมสจะหาใครทัน มันก็หาทันแหละมันก็ไปซื้อ แต่ว่าผมว่าคล็อปอ่ะอยากเก็บโกเมสไว้ใช้งานอยู่แล้วโดยเฉพาะยิ่งเป็นแข้ง homegrown อ่ะการหาแข้ง homegrown มาแทนที่ในสล็อตเดียวกันมันยากนะครับ ดังนั้นก็อย่างที่โรมาโน่บอกแหละครับว่าสุดท้ายลิเวอร์พูลก็คงไม่อยากปล่อยอยู่ดีนะครับ ข้ามมาที่เรื่องราวของไรอันกาเฟนแบกนะครับมีรายงานจากฟลอเรนแพตเทนเบิร์กนักข่าวสายฟุตบอลเยอรมัน tier 1นะครับของสกายสปอร์ตเยอรมนีเขาบอกว่ามีความรู้สึกลึกๆจากวงใน ฝั่งบาเยิร์นเชื่อว่าลิเวอร์พูลอาจจะมีการผลักดันในช่วงไม่กี่วันข้างหน้านี้ก่อนตลาดปิดเนี่ยอีก4วันเนี่ยลิเวอร์พูลอาจจะยื่นข้อเสนอวัดใจบาเยิร์น นะฮะบาเยิร์นเอง ก็กำลังเฝ้ารอข้อเสนอ นะครับที่จะยื่นเข้ามาเพราะว่าปัจจุบันเองบาเยิร์นเองก็เปิดโอกาสในการขายครับนักเตะเป็นตัวเลือกอันดับที่4เป็นกองกลางตัวเลือกลำดับที่4ในทีมของโทมัสทูเคิลแล้วโทมัสทูเคิลใช้คู่กองกลาง ตัวจริงก็คือคิมมิดกับไอ คิมมิดกับไลเมอร์สำรองอันดับ3คือโกเลสกาแล้วก็สำรองอันดับ4คือกราเฟนแบก ซึ่งทูเคิลอยากได้กองกลางเบอร์6คนใหม่ดังนั้นก็ต้องปล่อยใครออกไปคนหนึ่งซึ่งก็มีความเป็นไปได้บาเยิร์นตอนนี้กำลังเปิดโอกาสในการขายซึ่งเขาเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะยื่นมาก่อนปิดตลาดตัวนักเตะไม่ happy ที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสลงเล่น นะครับรอดูเขาบอกว่า one to watch until deadline day นะครับนี่คือสิ่งที่ฟลอเรนแพทเทนเบิร์กบอก ซึ่งถ้าถามผมผมก็ยังตั้งข้อสงสัยตรงเป็นตัวเลือกลำดับที่4ใช่ไหมของบาเยิร์นมาลิเวอร์พูลใช้กองกลาง3คน ก็มีเอนโดมี โซบอสไลมีแม็กลิสเตอร์ซึ่งเชื่อว่าแม็กลิสเตอร์กับโซบอสไลยืนตัวจริงแน่ๆเอนโดก็ต้องถ้ามาก็ต้องแย่งตำแหน่งกับกาเฟนแบกกาเฟนแบกเล่นได้หมดครับเบอร์6เบอร์8ก็เข้าข่ายเข้าสเปคที่ว่าจะไม่ซื้อเบอร์6ธรรมชาติไม่ซื้อเบอร์6แท้ๆแต่จะซื้อคนที่สามารถเล่นได้ทั้งเบอร์6และเบอร์8ซึ่งกาเฟนแบกก็เล่นได้2เบอร์ ก็มันก็เข้าสเปคตรงนั้นแต่แค่ว่าแล้วแต่การการันตีตัวจริงผมว่ามันก็ไม่ได้การันตีตัวจริงให้ถ้ามา เว้นแต่ว่ามาแล้วจะต้องดีกว่าเอนโดถ้าดีกว่าเอนโดได้ก็ ดีกว่าเอนโดได้เขาก็น่าจะเป็นตัวจริงก่อนเอนโดแล้วก็ต้องเล่นเบอร์6ไปก่อน แบบนั้นหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอดูวัดใจลิเวอร์พูลครับนะส่วนอีกสื่อหนึ่งอย่างบิลฮะโทบี้อาร์คาเฟลเนี่ยก็ยืนยันว่าลิเวอร์พูลยังคงเป็น big candidate บาเยิร์นก็พร้อมปล่อย รอดูครับ4วันสุดท้ายมันจะอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นฮะ ทางฝั่งเยอรมันเชื่อว่าลิเวอร์พูลเป็น big candidate ส่วนโจเอลมาติปครับวันนี้มีข่าวจากสื่อฝรั่งเศสอย่างเลกิปก็เป็นสื่อที่ tier กลางๆครับต้องดูนักข่าวเป็นคนๆไปแต่ว่าเลกิปเนี่ยบอกว่า โจเอลมาติปเป็นเป้าหมายของแลนด์เองก็เตรียมหาตัวแทนไงคือจำไอ้คนนี้ได้ไหมฮะที่เรามีข่าวว่าเราก็จับตาดูไอ้คนนี้อยู่ที่ชื่อว่า อาตูเตอัดนะครับไม่รู้ว่าอ่านแบบนี้ 100% ไหมเป็นกองหลังชาวเบลเยียมแต่เดี๋ยวรอดูวันหนึ่งถ้าเขาย้ายทีมเชื่อว่าการอ่านแบบถูกต้องน่าจะมาแน่เอาเบื้องต้นอ่านว่าอาตู ตาเต้ไปก่อนเอ้ยเมื่อกี้ผมอ่านว่าอะไรนะ ผมยังจำตัวเองอ่านไม่ได้เลย เตอัดอาตูเตอัดทีเนี้ยเขาก็ต้องการ หาตัวแทนถ้าเกิดขายออกไปเขาก็เล็งมาติดซึ่งในเนื้อข่าวเนี่ยเลกิฟก็บอกว่ามีลิเวอร์พูล มีฟูลแลม นะครับแล้วก็มี แอร์เบไลซิกด้วย3ทีมนี้ที่สนใจคือถ้าเกิดเสียกองหลังคนสำคัญแหละของแลนไปแลนก็จะมาเอามาติบเฮ้ยแต่ผมว่าถ้าอย่างนี้คุยง่ายเลยนะถ้าคุณอยากได้มาติบเนี่ย ก็แลกกันไปเลย หรือว่าใส่เป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอสมมุติคุณตั้งค่าตัวเตอัดไว้ 20-30 ล้านเราก็คิดว่ามาติบเรา8ล้านก็ได้แล้วก็หักกันไปหรือว่าแยกกันซื้อก็ได้แล้วแต่ผมว่าอาจจะคุยกันง่ายนะแต่คำถามสำคัญคือลิเวอร์พูลจริงจังกับเตอัดแค่ไหน เดวิดลิน confirm ว่าเราสนใจเราส่ง scout ไปดูฟอร์มจริงๆแต่เราจริงจังพอที่เราอยากจะซื้อจริงมากแค่ไหนเป็นเซนเตอร์ที่เข้าสเปคแหละครับถนัดเท้าซ้ายเล่นเซนเตอร์ฝั่งซ้ายได้ อายุ23ปี นะ ส่วนอันนี้ครับนำสีสันมาฝากกันเป็นสถิติที่น่าสนใจนะครับลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ ยิงประตูช่วงนาที90บวกและเป็นประตูชัยนะครับ90บวกและย้ำว่าเป็น winning goal ประตูชัยด้วยมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกในประวัติศาสตร์เลยลิเวอร์พูลยิงไปถึง42ครั้งเป็นอันดับ1เลยฮะ อันดับ2รองลงมาเป็นอาร์เซนอล30ครั้งอันดับ3สเปอร์29ครั้งอันดับ4แมนยู27ครั้งแล้วก็อันดับ5เชลซี ที่จำนวน26ครั้งไอ้ภาพมันบังใช่ไหมผมขออนุญาต เปิดให้เห็นใกล้ๆกว่านี้ อ่ะนี่ครับ นี่ให้ดูจำนวนนะให้ดูจำนวนเห็นชัดไหม โอ้ใหญ่ไปหน่อย ใหญ่ไปหน่อย ชัดขึ้นไหมฮะ มันบังไปหมดเลยว่ะนะอะไรวะเนี่ย อ่ะ เอาเป็นว่าตามจำนวนที่ผมอ่านแล้วกันนะครับคือผมจะให้ดูแล้วผมไม่รู้จะซูมยังไงให้มันเห็นเฉพาะแค่จุดนะเอาเป็นว่าตัวเลขตามที่ผมพูดเลยเนาะแต่สถิตินี้ยืนยันโดยพรีเมียร์ลีกนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ออกไปให้ผมเป็นกำลังใจให้กันได้แล้วก็กด Subscribe ครับตอนนี้เหลืออีก 3,000 กว่า sub นับถอยหลังไปเรื่อยๆ 3,000 กว่า sub จะครบ 300,000 sub นะครับขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนกันจริงๆสามารถสนับสนุนอีกหนึ่งช่องทางได้ด้วยคือสมัครเป็นสมาชิกหรือ donate อะไรต่างๆเข้ามาก็ได้วันนี้ขอบคุณทุกคนวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับขอบคุณครับ